เนาะ
ว้าวเลยค่ะ ยอมรับว่าว้าวเลย มีความสุขได้จมูกใหม่และสวยปลายพุ่ง
เลย
มีความสุขได้คิ้วใหม่คือคิ้วบ่ตก และสามคือได้แบบบ่ต้องได้ฟิลเลอร์
หน้าตึง
ชอบมาก คือชอบจริงๆแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณคุณคุณหมอที่คลินิกทรงพลนะที่ทำให้
จ้า
ปีลินหรือว่าแม่ลินคนเนี้ยให้มีอ่าอายุดึงอายุลงมาเห็นน้อยหนึ่งบ่น้อยอันนักเลยแหละ
นะครับ
ขอบคุณมากๆเลย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้นะครับอยู่กับหมอทอมมี่ดีทรงพลคลินิกนะครับเข้ามาตัดใหม่นะครับ หลังจากที่มาทำอย่างไรก็ครับพี่ลิ้น
อ่ามาแก้จมูกและการทำคิ้วนะคะ คือคิ้วเนี่ยจะเอียงข้างหนึ่งแล้วก็ส่งข้างหนึ่งตอนนี้ชอบและก็ประทับใจมากเลยค่ะ
ตอนแรกเป็นคนที่สวยอยู่แล้วนะ หลังจากยกคิ้วไปนี่ทำให้ดูแบบดูสวยสดใสและอ่อนเยาว์ขึ้นเยอะมากๆเลยพี่ลิ้นในหูปนี้อายุตอนใดก็
จ้ะ ในโหเนี่ยอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะ
โอ้โห ตอนนี้นี่ขนาดหน้าสดเนาะ แล้วก็แบบดูแบบดูมาถึงห้าสิบห้าเลยนะครับ หน้าตอนนี้แบบเหมือนคนกำลังแบบสี่สิบต้นๆเลยครับพี่ลิน งานจมูกอ่ะเดี๋ยวหันข้างมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก่อนมาทำเนี่ยมันมีเรื่องของจมูกมันเป็นจะไดครับพี่ลิน
จมูกนี่มันจะทะลุแล้วค่ะ จมูกเอียง บ่ตรง
หน้าตรงเนี่ยก็คือตอนแรกจมูกมันมีความเอียงและปลายบางมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำออกมาแบบจมูก slope ปลายพุ่งอ่ะพุ่งแค่ไหนเดี๋ยวหันดูด้านข้างให้ดูเลย ตอนแรกก่อนทำเนี่ยจมูกปลายจมูกมันงุ่มนะครับ ตอนนี้หลังทำเนี่ยปลายจมูกดูพุ่งแล้วก็ดูเข้ากับหน้ามากๆเลย
ใช่ค่ะ ต้องแบบขอบคุณคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยคือเกิดมาโดยเฉพาะเรื่องนี้โดยตรง และและสิ่งที่สำคัญนี่คือประทับใจคุณหมอมากๆเสิร์ชดูเองนะคะบ่ได้มีใครบอกจากสิงคโปร์นะคะมาที่นี่คือประทับใจและคุณหมอก็ใจดีแล้วก็มือนี่เบามาก ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
หมอทอมอยู่ตัวแล้วก็รู้สึกแบบได้รับความสุขที่แบบแสดงออกมาเนาะจากรอยยิ้มจากความรู้สึกจากใจออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
แบบบอกได้เลยว่าไกลแค่ไหนก็คือใกล้เนาะถ้าเราแบบอยากสวยและได้งานดีๆนะครับ
อืม
วันนี้หมอทอมก็ต้องขอบคุณพี่ลิ้นมากๆนะไว้วางใจเดินทางมาจากสิงคโปร์เนาะมาดูแลตาสวยคิ้วสวยแล้วก็จมูกสวยวันนี้นะครับหมอทอมกับพี่ลิ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ